เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นักศึกษาวิชาทหารของมหาวิทยาลัยบูรพา ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยการปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาด และมอบอาหาร ยารักษาโรค อุปกรณ์เพื่อสุนัขจรจัด ที่ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดชั่วคราว มหาวิทยาลัยบูรพา ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว เป็นนโยบายของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน กองทัพบก และศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ สิบสี่ กำหนดให้สถานศึกษาวิชาทหารในสังกัด จัดกิจกรรมจิตอาสา ภายใต้โครงการรด.จิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหาร เป็นผู้มีจิตอาสา เสียสละเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม โดยไม่หวังผลตอบแทน นอกจากนี้ กิจกรรมดังกล่าว เป็นการให้นิสิตได้มีส่วนร่วมในการช่วยกันแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดของมหาวิทยาลัย และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วย